เบิ่งพ่อใหญ่มาเบิ่งพ่อใหญ่ครับ มาเบิ่งพ่อใหญ่ปีนมาเบิ่งโคกหนองนาพ่อใหญ่เนาะพ่อใหญ่
เออ
พ่อใหญ่เฮ็ดได้คักอีหลีครับผมโอ้พ่อใหญ่นี่กับยายแสงนี่สองคนนี่ เฮ็ดได้คักอีหลีนะครับนี่ บ่ได้เฮ็ดธรรมดาเด้นี่ เบิ่งที่ล่ะครับจักไรกับพ่อใหญ่นี่โคกหนองนานี่
3 ไร่
โคกหนองนา3 ไร่400,000บ่งบ300,000งบ400,000ครับพี่น้อง โคกหนองนา ทำแล้วได้อะไรก็ได้ที่เห็นเดี๋ยวพ่อใหญ่เนาะ ได้ขายหน่อกล้วยได้ขายหลายอย่างเนาะพ่อใหญ่ ดูครับ ปีกล้วยกับปีละ10 บาท มือหนึ่งมือหนึ่งนี่เดี๋ยวจักปีนี่มือละพอ100 ปีบ่ เบิ่งครับเราขายแต่หน่อกล้วยกับพ่อแหละพ่อใหญ่เอ้ยนี่พ่อใหญ่ หน่อกล้วยนี่หน่อจักบาทพ่อใหญ่ หน่อกล้วยขุดเองหน่อเท่าใด หน่อกล้วยขุดเองหน่อจักบาทถ้าแม่นว่ามีคนมาซื้อนี่ ขายหน่อเท่าใด หน่อ10 บาท มาขุดแต่ต้องมาขุดเองนี่ ถ้าขุดให้เด้ บ่ถ้าพ่อใหญ่ขุดให้หน่อเท่าใด ขุดยากโพดต้องมีอุปกรณ์เพราะว่าต้องมีแนวไงเนาะ บ่มีแนวเหล็กงัดนี่แซวเลยล่ะนี่ บ่ได้ง่ายๆนะครับนี่หน่อละ10 บาทนี่มาเอาโลดที่มาเหมาเอาเนาะ พันหนอก็ โอ้ โอ้ยมีว่าจะพันหนอเถอะ100 หนอก็ หนอละ10 บาท100 หนอก็เป็นร้อยแล้ว เห็นบ่
เออไร
10 หนอ10 หนอก็100แล้วเนี่ย100 หนอก็1,000แล้วเนาะ บักหมากนี่ก็งามขนาดเบิ่งพ่อใหญ่นี่เราขยัน แต่สิมันถ้าสิย่างเลาะอ้อมนี่ก็คือสิเมื่อยโพดเคยมาเบิ่งแล้วนะ อยากให้เห็นหนอกล้วยอยากให้เห็นกล้วยเรานี่ เราหลายโพดมีอยู่นี่ประมาณเป็นหลายพันหนอเนาะพ่อใหญ่ ต้องการมาเอาไปปลูกก็มาติดต่อพ่อใหญ่ปิน ติดต่อพ่อใหญ่ได้เลยอยู่บ้านโคกสูงนี่ บ้านโคกสูงตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ นี่ครับพ่อใหญ่ผมเองครับนี่มาติดต่อเรานี่ ปลาเราก็หลายเราปลูกสองสั้นต้นย่างหน้าเราปลูกข้างล่างน้ำเพราะว่าดินเพราะว่าน้ำ ไม่ท่วมน้ำบ่ท่วม เราปลูกพอได้กินเห็ดได้อาศัย พอได้กินเห็ดกินหยังเห็ดละโงกเห็นหยังเห็นเขาขายเห็ดละโงกอยู่อุดรเขาขายได้มือละ100 เข่งเนี่ยพ่อใหญ่ เขาขายได้มือละ10 เข่ง100 เข่งโอ้ยคักอีหลี กิโล300เนาะพ่อใหญ่นี่ เห็ดละโงกกิโล300พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่ากิโล300เห็นเขาขายอยู่อุดรนี่คักเลยนี่ นี่มาขุดเอาเด้อครับ กล้วยเล่าหลายครับนี่ กล้วยเตี้ยก็มีน้ำว้าเตี้ยก็มีน้ำว้า หาศูนย์ก็มีมีหลายพันอยู่ดอก โครงการเรานี่ เรามีทางยางอ้อมเลย แต่ว่าเราปลูกของเต็มเบิดนั่นล่ะเราบ่ให้ รถแล่นได้ดอก อย่างไรก็แล่นมอไซค์นั่นล่ะ แม่นบ่พ่อใหญ่ บักหมากก็สิปลูกแต่หม่องนี้หรือว่าบักหมากเตี้ยนี่ เราวางทอยังเรียบร้อยเลยเด้นี่ เบิ่งเราปลูกอิหยังไปเราปลูกขมิ้นปลูก ขิงโอ้ เบิ่งเราบ่ให้ว่างเลยพื้นที่เราเบิ่งพี่น้องเอ้ย คักอีหลี คักอีโหล แต่แม่นก็สิย่างไปก็โอ้ย บ่ไหวบ่ไหวนี่ มาขุดเอาเบิ่งแต่ก้อเดียวนี่ก็ได้หลายหนอหนอกล้วยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก้อเดียวก็เป็น10หนอแล้วนี่ ก้อหนึ่งก้อหนึ่งนี่ หนอละ10 บาท ถ้าให้ผมขุดให้ไปขายนี่ผมเอาหนอละ20 บาท แต่แม่นผมมาซื้อกับเพิ่นนี่เอาแต่แม่นให้ผมขุดให้นี่นะเพิ่นสิเอานะ ผมสิซื้อ10 บาทผมสิเอาไปขายให้20ค่าขุดค่าเมื่อยผมนี่
เออนั่นแหละครับคือต้องจัดสรรละ
ถ้าแม่นว่าผมเอาหลายนี่เพิ่นก็สิลดให้อยู่ดอก
พัดที่ไทยก็ละ20
ถ้าแม่นว่าผมเอาหลายเพิ่นก็สิลดให้อยู่ดอกเพิ่นว่านี่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าเตี้ยก็มี
กล้วยน้ำว้าเตี้ยก็มีกล้วยน้ำว้ายาวก็มี
โอ้ยเมื่อยพ่อใหญ่ ย่างหลายก็เมื่อย เบิ่ง
ใช่กว่าที่
กกไม้เล่า กกไม้เล่าเป็นพันต้นเลยครับ 3,000 ต้นนี่ต้นใหญ่นะเฉพาะต้นใหญ่เพิ่นว่า 3,000 ต้นนี่
ลูกต้นน้อยอยู่300
ต้นน้อยลงต้นน้อยอยู่300
ไม้ย่างตลอดไม้ย่างไม้ดูไม้ยุ่ง
ไม่ย่างไม่ดูไม่ยุ่ง
นี่กำลังขึ้นนี่
เบิ่ง
บาริสั้นล่างนี่
กระชาย
ไม่ค่าแต่ค่ายัง
โอ้
นี่รอบนี่มัน ไอ้ต้นบักไผ่บักเฟ้ยตาขาต้นบักสมโอตาขาเนาะ
โอ้เบิ่งเบิ่งกำลังขึ้นงามๆเลยนี่
บักนัดก็เอาไปกินเบิดแล้ว
โอ้บางนัดเรียบร้อยแล้ว
บักนัดเรียบร้อย
บางนัดที่ให้ปลูกตอนนั้นก็กำลังงามอยู่นั่นน่ะ
บักนัดดีดีเรียบร้อยมันขยายแถวนี้อีก
ที่พ่อใหญ่เป็นให้อ้ายปลูกงามอัยู่
ม นปลุกดีๆหักไปกินเบิดเลย
โอ้เป็นตาเห็ดออกดีเนาะโอ้ดินใหม่มันยากอยู่ดอกดินใหม่เนาะ
อากาศที่คู่สาเนาะ
ดินขึ้นมาใหม่ ดินคูสามันแข็ง
มันบ่แม่นดินไหนธรรมชาติ
ดินคูสามันแข็งเนาะ
บ่แม่นดินธรรมชาติ
เบิ่ง
ไอ้มันหล่นต้นไม้ป่าดงดิบเขานั่นแหม
เบิ่งปลูกไป โอ้บักนัดพ่อใหญ่บักนัดบักนัดเป็นหน่วย โอ้บักนัดสุกกว่าตัวนั้นไหม
สูงกว่าก็มี
โอ้ เหลืองเฮิมๆเลยนี่เบิ่ง
อันนั้น
โอ้ทำไมเฮ็ดละโงกเนี่ยตกแต่เหลืองเหลืองเฮิมนี่เนาะ
กินแล้ว นี่เนาะมันเกิดได้ใส่ต้นไม้ห่มไม้เนาะ
แม่นอยู่คืออยู่ ก็ของหมู่นี้มันก็มักจังซี่เองนี่
มันก็มักจะสิได้ห่มเลย
มักในหอมมันสิละ เบิ่งเท่านั้นเนาะปลูกพริกไปอีกเนาะโอ้ย เบิ่งเท่านั้นเนาะคนสองคนนี่เฮ็ดได้คัก
โอ้ยละ สวนบักพริกกิโลละ60 70
สวนพริกกิโล60 70นี่บักนี่นาวาเตี้ยนี่
พริกขาวพริกเขียวนาวาเตีย
โอ้ยเบิ่งสิเอาส่ำใดนี่บักกล้วยนี่
นี่นาวาเตีย นี่เขาเรียกนาวาเตียเนาะ
แม่นสิเอาหลายส่ำใด
มันนาวา 2,000
ก็พะเนาะ สิเอาหลายส่ำใด